EyeSight คือเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ผู้ขับขี่ ซึ่งเปรียบเสมือนดวงตาคู่ที่ 2 โดยการใช้กล้องสเตอริโอ 2 ตัวที่อยู่ด้านหน้ารถทำการจับภาพแบบ 3 มิติที่มีความละเอียดได้ใกล้เคียงกับสายตามนุษย์ และทำหน้าที่เป็นมากกว่าดวงตา ในการช่วยตรวจตรารถยนต์ วัตถุ หรือสิ่งของรอบข้างในระหว่างที่รถเคลื่อนที่ไปตามท้องถนน และช่วยคำนวณระยะห่างระหว่างวัตถุกับตัวรถ และจะส่งสัญญาณเพื่อแจ้งเตือนทันทีหากมีสัญญาณที่เป็นอันตราย เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการปะทะชนได้ ซูบารุได้เริ่มนำเทคโนโลยี EyeSight ด้วยวิธีใช้กล้องสเตอริโอจับภาพหน้ารถมาใช้ตั้งแต่ปี 1989 และได้รับการพัฒนามาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นระยะเวลากว่า 30 ปีมาแล้ว โดยในประเทศญี่ปุ่นได้มีการทำบันทึกสถิติกับรถจำนวน 250,000 คัน ที่ได้ทำการติดตั้งระบบ EyeSight เพื่อหาจำนวนการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน เป็นระยะเวลากว่า 4 ปี โดยจากข้อมูลที่ได้รับเทคโนโลยี EyeSight สามารถช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ถึง 246,139 คัน หรือมากถึง 61% เลยทีเดียว เริ่มกันที่ระบบแรกคือ ระบบ Adaptive Cruise Control หรือระบบควบคุมความเร็วคงที่อัตโนมัติ ความพิเศษของระบบในรถยนต์ Subaru คือการที่ผู้ขับขี่สามารถเปิดสวิตช์เพื่อเริ่มต้นการใช้งานได้ทันที ตั้งแต่ที่รถยนต์ยังไม่ได้เคลื่อนที่ ในขณะที่ระบบ Cruise Control ของค่ายรถยนต์อื่นๆ ต้องรอให้รถเคลื่อนที่ไปก่อน โดยต้องใช้ความเร็วมากกว่า 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป จึงจะสามารถเปิดระบบได้ เมื่อระบบ Adaptive Cruise Control ทำงาน กล้องสเตอริโอคู่หน้าจะทำงานร่วมกับระบบส่งกำลังเครื่องยนต์ ช่วยประมวลผลเพื่อรักษาระยะห่างระหว่างหน้ารถกับคันหน้าเอาไว้ ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจากการปะทะชน และในกรณีที่รถยนต์คันหน้าเกิดการเบรกกระทันหัน จนทำให้ผู้ขับขี่ไม่สามารถเบรกได้ในทันที ระบบจะทำการแจ้งเตือนให้ผู้ขับขี่ทราบ พร้อมส่งเสียงเตือนและไฟสัญญาณขึ้นที่หน้าปัด พร้อมทำการตัดกำลังเครื่องยนต์ทำให้รถเคลื่อนที่ช้าลงจนหยุดนิ่งสนิท ซึ่งหากรถยนต์หยุดในเวลาไม่เกิน 3 วินาที เมื่อรถยนต์คันหน้าเคลื่อนที่ต่อไป ระบบจะสั่งการให้เครื่องยนต์ทำงาน และเคลื่อนที่ต่อไปได้เองโดยอัตโนมัติ แต่หากจอดนิ่งนานเกินกว่านั้น ผู้ขับขี่จะต้องทำการกดปุ่มรีเซ็ตหรือเหยียบที่คันเร่งอีกครั้ง เพื่อให้ระบบเริ่มการทำงาน และสามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้ ระบบ Lead Vehicle Alert หรือระบบเตือนเมื่อการจราจรเคลื่อนที่ ในขณะที่รถจอดนิ่ง และกล้องสเตอริโอคู่หน้าสามารถตรวจจับได้ว่ารถคันข้างหน้าเริ่มเคลื่อนที่อีกครั้ง ระบบจะทำการแจ้งเตือนให้ผู้ขับขี่ทราบ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะออกรถอีกครั้ง โดยจะส่งเสียงและไฟสัญญาณกระพริบขึ้นที่หน้าปัด ระบบ Pre-Collision Braking System หรือระบบเบรกอัตโนมัติก่อนชน ระบบนี้กล้องสเตอริโอคู่หน้าจะทำการตรวจจับและคำนวณหาระยะระหว่างรถ วัตถุ หรือสิ่งของด้านหน้ารถ และเมื่อระบบตรวจจับได้ว่าที่ด้านหน้ารถกำลังจะเกิดการปะทะชนขึ้น ระบบจะส่งเสียงเตือนพร้อมไฟกระพริบขึ้นที่หน้าปัด เพื่อเตือนให้ผู้ขับขี่ทราบ แต่หากไม่ได้รับการตอบสนองโดยการเหยียบที่แป้นเบรก ระบบจะทำการตัดกำลังเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์เคลื่อนที่ช้าลง จนรถหยุดสนิทได้เองโดยอัตโนมัติ ระบบ Pre-Collision Throttle Management หรือระบบจัดการกำลังเครื่องยนต์ก่อนชน คล้ายกับระบบ Pre-Collision Braking System หรือระบบเบรกอัตโนมัติก่อนชน ระบบนี้กล้องสเตอริโอคู่หน้าจะทำการตรวจจับและคำนวณหาระยะทางระหว่างรถ วัตถุ หรือสิ่งของด้านหน้ารถ เมื่อผู้ขับขี่เหยียบคันเร่งแบบสุดแรง ด้วยความประมาท ระบบจะทำการตัดกำลังที่ส่งไปยังเครื่องยนต์ทันที โดยจะหยุดรถให้เป็นเวลาประมาณ 3 วินาที พร้อมส่งเสียงเตือนและไฟกระพริบขึ้นที่หน้าปัด หลังจากนี้หากยังมีการเหยียบคันเร่งซ้ำ ระบบจะทำการส่งกำลังไปยังเครื่องยนต์อีกครั้ง เพื่อให้รถสามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนเดิม ระบบ Lane Sway and Lane Departure Warning หรือระบบเตือนเมื่อรถส่ายไปมาและออกนอกเลน ในส่วนของระบบของ Lane Sway จะเริ่มทำงานที่ความเร็ว 60 กิโลเมตรขึ้นไป กล้องสเตอริโอคู่หน้าจะช่วยจับภาพเส้นแบ่งเลนจราจร และหากตรวจจับได้ว่ารถมีอาการส่ายไปมาผิดปกติ ระบบจะทำการแจ้งเตือนให้ผู้ขับขี่ทราบทันที พร้อมส่งเสียงสัญญาณเตือนและไฟกระพริบที่หน้าปัด เพื่อให้ผู้ขับขี่เกิดความระมัดระวังมากขึ้น ส่วนระบบ Lane Departure Warning จะทำงานที่ความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป หากกล้องสามารถตรวจจับได้ว่ารถเริ่มเคลื่อนที่ไปทับเส้นจราจร โดยที่ผู้ขับขี่ไม่ได้ทำการเปิดสัญญาณไฟเลี้ยว ระบบจะทำการแจ้งเตือนให้ผู้ขับขี่ทราบทันที พร้อมส่งเสียงเตือนและไฟกระพริบที่หน้าปัดด้วยเช่นกัน
Beeps will sound.